ถ้าหากวันนี้หมอวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง หลายคนคงจะทำใจไม่ได้ วิตกกังวล ไม่อยากจะรับรู้อะไรอีก จนหลายครั้งก็อาจจะเสียประโยชน์ในการรักษาค่ะ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อไปนี้ อาจช่วยทำให้ผู้ป่วยรับมือกับโรคมะเร็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลของโรคมะเร็งที่กำลังเป็นอยู่การทราบข้อมูลของโรคจะช่วยทำให้เราดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นควรต้องสอบถามแพทย์ถึงชนิดของมะเร็ง ระดับความรุนแรง ขนาดของก้อนเนื้องอก การกระจายของเซลล์มะเร็งไปยังอวัยวะอื่นๆ วิธีการรักษาหรือบำบัดและโอกาสในการรักษามะเร็งให้หายขาดค่ะ แต่ถ้าหากผู้ป่วยเกิดความไม่สบายใจ อาจจะแจ้งให้แพทย์ทราบเกี่ยวกับขอบเขตของข้อมูลที่ต้องการทราบในแต่ละครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดจนเกินไปในการพูดคุยกับแพทย์ สอง รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ผู้ป่วยมะเร็งควรต้องปรึกษาแพทย์ถึงวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ธัญพืช ข้าวไม่ขัดสี ถั่ว ปลา เนื้อสัตว์ไร้มัน หรือโปรตีนจากพืชค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ หรืออาหารที่ไม่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเลิกสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในอวัยวะส่วนอื่นๆได้ นอกจากนี้ก็ควรต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ กระดูก และข้อต่อต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเครียด สามารถนอนหลับได้ดีขึ้น อยากอาหารมากขึ้น และช่วยลดผลข้างเคียงจากการรักษาได้ค่ะ สาม ไม่มองข้ามการดูแลจิตใจ การทราบว่าตนเองป่วยด้วยมะเร็งนั้นอาจทำให้รู้สึกวิตกกังวล โดดเดี่ยว หวาดกลัว เครียด ซึมเศร้า โกรธ หรือรู้สึกผิด ซึ่งบางอารมณ์อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมาก่อน เพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้ผู้ป่วยไม่รู้ถึงวิธีการรับมือกับอารมณ์และความรู้สึกเหล่านี้ผู้ป่วยสามารถรับมือกับความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยการทำในสิ่งที่ตนเองรู้สึกสนุก มีความสุข ควรจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราควบคุมได้แทน หรือทำกิจกรรมที่ช่วยทำให้จิตใจสงบและไม่จดจ่อกับอาการป่วยค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือควรจะมีความหวังอยู่เสมอและไม่โทษตัวเองเรื่องที่เป็นมะเร็ง ถ้าหากไม่สามารถรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้ ก็สามารถพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อจัดการกับความเครียดอย่างเหมาะสม และอาจปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการใช้ยาที่ช่วยบรรเทาความเครียดได้ นอกจากนี้ต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนรับการรักษา การรักษามะเร็งทำได้หลายวิธีนะคะ แตกต่างกันไปตามอาการและชนิดของมะเร็ง ก่อนจะตัดสินใจรับการรักษาใดๆ ผู้ป่วยควรต้องสอบถามข้อมูลการรักษาให้รอบด้าน เช่นทางเลือกในการรักษา ผลข้างเคียงของการรักษาแต่ละชนิด หรือประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็ง เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนรับการรักษานอกจากเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วการมีส่วนร่วมของครอบครัว หรือคนใกล้ชิดผู้ป่วยเองก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ถ้าหากทราบว่าคนใกล้ชิดเป็นมะเร็ง ควรจะให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ รวมไปถึงพบแพทย์พร้อมกับผู้ป่วยด้วย เนื่องจากตัวผู้ป่วยเองอาจจะเกิดความเครียดจนได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วนได้ ผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังรักษาตัวมักจะมีร่างกายที่อ่อนแอลงเนื่องจากการรักษามะเร็งบางวิธีทำให้ร่างกายติดเชื้อได้ง่ายหรือเกิดผลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้หรือแสบในช่องปากเพราะฉะนั้นการเลือกอาหารของคนเป็นมะเร็งจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเพื่อจะให้ผู้ป่วยได้รับสารอาหารที่จำเป็นและมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นโดยแพทย์หรือนักโภชนาการอาจแนะนำให้ผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มสัดส่วนการกินอาหารที่มีโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นเพื่อช่วยซ่อมแซมร่างกายลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและช่วยให้ร่างกายรับมือกับอาการต่างๆได้ดีขึ้น การเลือกอาหารคนเป็นมะเร็งในเบื้องต้นอาจพิจารณาจากปัจจัยดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ควรจะเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงค่ะเพราะโปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายและเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะในช่วงหลังการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นควรจะเลือกกินอาหารที่มีโปรตีนสูงเป็นหลักเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อปลาและเนื้อสัตว์ปีกโดยให้เลือกกินส่วนที่มีไขมันแทรกอยู่น้อยหรือกินอาหารชนิดอื่นที่เป็นแหล่งของโปรตีนไม่ว่าจะเป็นไข่โยเกิร์ตถั่วหรือผลิตภัณฑ์จากนม สอง ควรจะกินอาหารที่ให้พลังงานสูงค่ะในระหว่างการรักษาผู้ป่วยอาจจำเป็นต้องกินอาหารที่ให้พลังงานมากกว่าปกติเพื่อรักษาน้ำหนักของร่างกายให้คงที่โดยเฉพาะไขมันและคาร์โบไฮเดรตไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานสูงมีส่วนช่วยในการลำเลียงวิตามินบางชนิดผ่านกระแสเลือดปกป้องเซลล์เนื้อเยื่อของร่างกายและมีประโยชน์อื่นๆอีกโดยผู้ป่วยควรจะเน้นอาหารที่มีไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวหรือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเป็นหลักเช่นอะโวคาโดน้ำมันมะกอกเต้าหู้ถั่วหรือถั่วเหลืองและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันชนิดอิ่มตัวหรือไขมันทรานส์เช่นไขมันจากสัตว์ของทอดและขนมขบเคี้ยวคาร์โบไฮเดรตนี้เป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายนะคะยกตัวอย่างเช่นข้าวขนมปังมันฝรั่งรวมถึงอาหารประเภทผักผลไม้และธัญพืชซึ่งนอกจากจะให้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ยังมีวิตามินแร่ธาตุใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชบางชนิดค่ะผู้ป่วยควรต้องปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณการกินอาหารที่เหมาะสมเนื่องจากอาจเสี่ยงต่อการมีน้ำหนักตัวมากเกินไปถ้าหากกินเกินปริมาณความต้องการของร่างกายสาม นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายน้ำมีความสำคัญต่อกระบวนการทำงานของเซลล์ต่างๆและช่วยรักษาสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายการดื่มน้ำให้เพียงพอหรือประมาณสองลิตรต่อวันจึงถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงอากาศร้อนเราจะสูญเสียเหงื่อและมักจะมีอาการผิดปกติทางร่างกายเช่นมีไข้อาเจียนหรือท้องเสียค่ะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยดื่มน้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มชนิดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนมน้ำผลไม้และน้ำซุปได้แต่ต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์รวมถึงควรจะกินผักผลไม้สดให้มากขึ้นด้วยเนื่องจากจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยในการป้องกันความเสียหายของเซลล์เช่นวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และแร่ธาตุอื่นๆค่ะ คราวนี้มาดูข้อควรรู้และข้อควรระวังเกี่ยวกับอาหารของคนเป็นมะเร็งกันบ้างนะคะ เริ่มต้นจากการเลือกซื้ออาหารที่สดใหม่และสะอาด เช่นต้องตรวจดูวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์ประเภทเนื้อสัตว์ก่อนซื้อทุกครั้ง เลือกซื้อผักผลไม้ที่ไม่มีรอยแตกช้ำและเน่าเสีย หรือไข่ที่ไม่มีรอยแตกร้าวเป็นต้น ล้างมือ อุปกรณ์ทำอาหารและวัตถุดิบให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลังทำอาหารทุกครั้งแยกอุปกรณ์ทำอาหารระหว่างอาหารประเภทเนื้อสัตว์ และอาหารประเภทผักผลไม้ และไม่ควรใช้ช้อนหรืออุปกรณ์ทำอาหารที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดจากการใช้งาน หรือปนเปื้อนน้ำลายจากการตักชิมมาประกอบอาหารค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ